สวัสดีครับผม วันนี้เอารถเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวปาวานนะครับ มาลดราคาให้นะครับผม สภาพสวยนะครับคันนี้เดิมๆรถใช้ไม่เยอะนะครับชุดสีก็ยังสวยอยู่ เครื่องดี เดี๋ยวถ่ายรอบคันให้ดูนะครับระบบด้านหน้า เป็นล้อซี่ลวดนะครับยางก็ยังดีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟหน้าก็ยังได้อยู่ ชุดสีก็มีรอยถลอกบ้างนะครับเนี่ยครับ ตามการใช้งานนะครับมีถลอกแต่ไม่ได้ล้มชนหนักมานะครับ ศูนย์ได้เลยนะครับปล่อยมือได้เครื่องได้ เนี่ยครับให้ดูเครื่อง เครื่อง บางโคบางลมก็ยังได้อยู่นะครับไม่มีแตกหัก เครื่องด้าน ขวานี่ก็ยังดีนะครับ เบาะเดิมสภาพดีนะครับไม่ขาดนะครับ ท่อเดิมนะครับผม โช้คนี้รู้สึกเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับ โช้คเปลี่ยนใหม่ยางหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับมาถึงก็ยางล้นเลยผมจับเปลี่ยนให้เรียบร้อย ซี่ลวดก็ยังใสอยู่ไม่ขึ้นสนิมนะครับ เครื่องดีเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ด้านหลังให้ดูด้านหลังป้ายนนทบุรีนะครับป้ายนนทบุรี ครับผม เบาะเดิมเดี๋ยวเปิดใต้เบาะให้ดูหน่อย โอเคให้ดูใต้เบาะนะครับ สภาพก็ สวยอยู่นะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยครับตามการใช้งานนี้รถปีห้าหกนะครับตุลาห้าหก ครับผมใช้ทนมากรุ่นนี้ ครับผม เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ครับทีเดียวติดนะครับ เสียงเครื่องไม่มีควันขาวนะครับ ไมล์ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูไมล์นะครับ เอามือมาสองหมื่น สองพัน เจ็ดร้อยสิบห้านะครับ ไมล์คงไม่ได้แท้นะครับเพราะมาก็ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับนี่ทำขึ้นเรียบร้อยหมดนะครับตอนนี้ ระบบไฟระบบเบรกสมบูรณ์ดีหมดนะครับเราตรวจเช็คให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้คันนี้เปิดราคาที่ สองหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ใครสนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ ภาษีขาดนะภาษีรู้สึกจะ ตุลาหกห้านะครับ รายละเอียดรถต่างๆผมมีลงไว้กดดูได้ตรงเพิ่มเติมนะครับตรงที่ YouTube ที่เขาเขียนว่าเพิ่มเติมกดดูได้หมดเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ